มาดูผลงานนะครับวันนี้ ช่างติ๊ก ปลาเขานะครับโดนแล้ว ตัว เอาเรื่องอยู่ครับ น้าคนนี้เขาลงไปเอาให้นะครับมันติดยา น้ายกปลาขึ้นมาเลยนะ ตัวไซส์ดีอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ปลาตะโกกเยอะเยอะมาก ตัวนี้ก็จะน่าจะถึง3 โล น่าจะได้ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ขอบคุณน้ามากครับ พอดีเพื่อนผมเมื่อไปเจอไอ้เขาอยู่ตรงนู้นเอาวางนี่เลยครับนะ
โอ้โห
ใหญ่อยู่
เข้าท้องเลย พอแล้วแก
<laughs> จัดด้วยปืนศูนย์ก็บอกนี่ครับ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมยิงต่อ
นี่ต้องยกโชว์